สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำ อ่าคอลเลกชันใหม่ๆนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ ผ้าฝ้ายเข็นมือทอมือนะคะ นี่ลายก็จะเป็นลายดักแด้แบบนี้นะคะ อ่าเป็นลายดักแด้สวยงามมากเลยนะคะพี่ๆชุดนี้นะคะจะเป็นชุดเดรสนะคะ ชุดเดรสแขนยกแบบนี้นะคะอ่าแขนจะเป็นทรงฟิลิปปินส์นิดๆนะคะ ตัวนี้นะคะ จะทำให้ดูแบบสวยงามมากนะคะ พอดีแขนอย่างนี้นะคะอ่าแขนจะพองขึ้นข้างบนนะคะ นี่เลยนะคะ สีนี้นะคะจะออกเป็นสีอ่าแดงม่วงๆนะคะ แดงอมม่วงนะคะ สีนี้เราก็จะเก็บนะคะ เก็บใต้อกอย่างนี้นะคะ ต่อช่วงใต้อกแล้วก็ทำเป็นจีบนิดๆอย่างนี้นะคะอ่ารูดๆนิดๆอย่างนี้นะคะ เพื่อเสริมทรงขึ้นมานะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะทำให้เราดูแบบเพรียวขึ้นนะคะ ชุดนี้นะคะอกสามสิบหกนะคะ ที่พี่เอใส่อกสามสิบหกนะคะ อกสามสิบหกพอดีเลยนะคะอ่าอกจริงเราสามสิบหกแต่ว่าเราเผื่อหน้าผ้าให้เป็นหนึ่งนิ้วนะคะ ชุดนี้จะเป็นหน้าผ้าจริงสามสิบเจ็ดนิ้วนะคะ พอใส่ออกมาแล้วก็จะเป๊ะแบบนี้นะคะ สะโพกสี่สิบนะคะ สะโพกตัวนี้นะคะสี่สิบ สีสวยมากเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ อ่าด้านหลังก็จะเป็นงานผ่าให้นิดนึงนะคะ เวลาเราเดินจะได้สะดวกขึ้น ก็จะมีผ่าตรงขึ้นไปแล้วก็จะเป็นผ่าทับซ้อนนะคะอ่าบางชุดก็จะผ่าทับซ้อนให้นะคะ เป็นคอปีนนะคะ คอปีนนิดนึงนะคะ ไม่ปีนเยอะนะคะ แล้วเป็นคอวีลงมา ข้างหน้าเราก็จะแต่งกระดุมปั๊มให้นะคะ อ่าทำเป็นกระดุมปั๊มให้เป็นซิปหลังใส่ง่ายใส่สบายนะคะ ผ้าฝ้ายอัดผ้ากาวทั้งชุดนะคะพี่ๆชุดนี้นะคะเป็นชุดที่แบบว่าอ่าเราตัดเป็นงานหน้าร้านนะคะ ตัดเป็นงานหน้าร้านสวยงามมาก แล้วก็สามารถปรับไซส์ให้พี่ๆได้นะคะ สมมุติว่า อ่าเราสะโพกขนาดนี้แต่ว่าอกของเราอ่ะมันไม่มันไม่ได้กับสะโพกอะไรอย่างนี้นะคะ ทางร้านเราปรับให้ฟรีก่อนที่จะส่งให้ถึงมือพี่ๆเลยนะคะ สำหรับชุดที่ร้านเรานะคะพี่ๆอ่าแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งนะคะ สีนี้ก็สวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ สีนี้ก็จะออกเป็นสีเทาๆนะคะ สีเทาๆอ่าแล้วก็จะมีเป็นผ้าไทยนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำการเย็บอยู่นะคะ ถ้ารอครบไซส์แล้วนะคะพี่เอ๋จะเอามายกในไลฟ์สดนะคะพี่ๆแต่ถ้าท่านใดที่สนใจก่อนนะคะ อยากได้ไปใส่ก่อนออกงานนะคะ สามารถสอบถามทาง inbox ได้เลยนะคะ สอบถามทาง inbox ได้เลยนะคะอ่าตอนนี้เรารอให้ครบไซส์แล้วก็รอสีด้วยนะคะ รอสีด้วยจะยกไลฟ์สดกันนะคะ ในกลุ่มนะคะ แบ่งปันผ้า อ่าแบ่งปันผ้าไทยสไตล์สวยนะคะในกลุ่มนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้มาไลฟ์ในหน้าเพจ เราไปในกลุ่มก่อนนะคะ แล้วก็อ่าคัดลอกลิงก์มาที่เพจนะคะ ตอนนี้ท่านใดที่สนใจอยากจะใส่สวยๆก่อนก็ทักมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ สนใจสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆงานสวยเนี้ยบเป๊ะปังนะคะ ช่างเย็บมีประสบการณ์มากนะคะ โดยเฉพาะแพทเทิร์นนะคะ เราเก็บให้สวยงามเรียบร้อยจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ